ฮัลโหล อืมพ่อทำงานเป็นไงบ้าง อืมก็วันนี้แม่ก็มารับลูกแหละ อืมก็ทำงานต่อไปละกันไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่รับเอง ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจอที่บ้านค่ะ
ทำไมต้องฉันนอนก่อนด้วยอ่ะ
เฮ้ยตัวเองนอนนี่เขาง่วงอ่ะ
โหมาแล้ว
เฮ้ยตัวเองอย่างงอนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาพาไปแว้นด้วยกันนะเออจริงดิตัวเอง
จริงเหรอ โอ้ยแม่
เฮ้ย
จริงจังนะเนี่ย
คุณ
ค่ะแม่
เมื่อกี้คุยกับใครอ่ะ
เพื่อน
เพื่อนผู้ชายเหรอ
เป็นตุ๊ดค่ะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยใส่กระโปรงสั้นอย่างนี้ได้ยังไงเป็นผู้หญิงทำอย่างนี้ได้ไงมันไม่เรียบร้อยรู้ไหมกฎระเบียบของโรงเรียนเขาก็มีทำไมไม่ทำตาม เดี๋ยวบอกพ่อเดี๋ยวพ่อรู้เรื่องเดี๋ยวโดนพ่อตีแน่เลยแล้วพี่มิ้นอยู่ไหน
อยู่บนห้อง
ไปเร็วไปรับพี่มิ้น
แล้วพี่แพทนะคะแม่
แพททำงานอยู่มหาลัย
แล้วพ่อไม่มารับหนูเหรอ
พ่องานเยอะพ่อมารับไม่ได้หรอก
อ๋อ
แล้วพี่มิ้นอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ชั้นสามน้องหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม ชั้นนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ
ของมิ้น เลิกเรียนนานหรือยัง อืม แล้วนี่เขากลับบ้านกันหมดเลยเหรอ งั้นกลับเลยละกันเดี๋ยวพ่อก็ถึงบ้านแล้ว มิ้นกลับบ้าน
เอาวะ อ๋อข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วมีอะไรวะเนี่ย
เมื่อไหร่เราจะบอกคนอื่นได้ว่าที่เราคบกันอยู่อะ
เฮ้ยบอกไม่ได้หรอกมันผู้ชายทั้งคู่นะเว้ย
เราให้เราเป็นแค่ว่าอย่างเดียว เรื่อยๆเหรอวะ
ไอ้หน้ามันไม่ใช่ตอนนี้หรอกเว้ย เฮ้ยโอ๊คปล่อยสัตว์อย่างนี้มันไม่ดีเว้ยโอ๊คปล่อยสัตว์
ฮัลโหลนิกอยู่ไหนแล้วอะเฮ้ยอ้าวเป็นไรอะไม่สบายเหรอกินยายังเออโอเคอืมเออไม่เป็นไรเราติวหนังสือเองก็ได้โอเคอย่าลืมกินยานะนิกอืมแค่นั้นแหละกูไม่รู้เรื่องเลยอะโทรหาแม่ดีกว่าฮัลโหลแม่มารับหน่อยโอเคค่ะ
แม่พอเรารับลูกเสร็จแล้วเราไปหาข้าวกินกันไหม
ก็ดีค่ะ
แล้วรู้ไหมเนี่ยวันเนี้ยลูกมาติวหนังสือกับใครอ่ะ
ก็เห็นแพทบอกว่านัดเพื่อนไว้ก็น่าจะเป็นคนที่ชื่อนิกที่เคยบอก
อ๋อแล้วแม่เคยเจอไหมเนี่ยนิกอะ
ยังเลยยังไม่เคยเจอเหมือนกัน
อ๋ออ้าวไหนบอกมาติวหนังสือกับเพื่อนอีกคน
แพตตี้
แม่สวัสดีค่ะพ่อหงค่ะ
แล้วไหนเพื่อนที่นัดไว้อ่ะ
นิกไม่สบายค่ะ
อ้าวก็ติวคนเดียวเลย
เลยต้องติวคนเดียวค่ะไม่ค่อยเข้าใจเลยอะค่ะพยายามเข้าใจ
อันนี้ติวที่ใช้สอบใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วติวไปถึงไหนละวิชาอะไรเนี่ย
วิชาสังคมค่ะ
นี่ไงพ่อก็รู้ให้พ่อช่วยสอนที่บ้านก็ได้
โอเค
ได้
งั้นไปกันเลยป่ะคะเพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว
เออลูกเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อไปไหม
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไปเถอะ
ลืมเก็บปากกาลูก
ค่ะ
ฮัลโหลไอ้แม็กเหรอมึงรู้ป่ะเมื่อวานกูเจอใคร เจอวุ้นเว้ย เออ คนที่มึงชอบอ่ะ มึงรู้ป่ะกูเห็นมันเดินอยู่กับใคร พีทเด็กแว้นไง เออ ไอคนที่มึงไปมีเรื่องด้วยอ่ะ เออมึงจะให้กูเอาไงกับมัน ได้กูจัดการให้ เออ
เตอร์วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันศุกร์
ศุกร์อะไรนี่แกจำไม่ได้อ่ะ
วันศุกร์ไม่ใช่หรอ
ศุกร์อะไรวันนี้วันครบรอบปะ
เอ้าเหรอกี่เดือนแล้วอ่ะ
กี่เดือนอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วหรอ
จำไม่ได้
แล้วทำไมไม่รู้พี่แพทบ้างวะเขาไม่ได้คบกันนะเขายังจำได้ทุกอย่างเลย
แล้วจะให้เขาทำไงอ่ะ
เบื่อว่ะ
รอแป๊บนึงไปรถเขาเสียอยู่อ่ะ
เขาอยากไปแล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
มึงแว้นนะเหรอไอ้สัส
อ่ะแล้วของมึงมาฮะ
จะเอาไหมล่ะ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยตัวเองเขาไป
ไปเลยไปเลย
ที่เสือกเหรอ
ไม่ต้องเลยไปเลยไปเรียนเลย
มึงเก่าไหมใช่เดี๋ยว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 เจอกัน
เดี๋ยวฟ้องอาจารย์ให้หมดพวกเนี้ย
อ้าวพ่อแม่อยู่ไหนอะคะ
แม่เขาไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วลูก
อ๋อ
เขามีงานรอบเช้า
ค่ะ เออวุ้นอาทิตย์หน้าสอบไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่อ่านหนังสือเหรอ
เดี๋ยวก็อ่านแหละ
พ่อกินด้วย
อืม ไม่ได้ลูกลูกต้องอ่านหนังสือตั้งแต่เนิ่นๆนะเดี๋ยวลูกทำไม่ได้
ไม่อ่ะ
อืมไม่ได้ถ้าแม่เขารู้แม่เขาบ่นตายนะ
แม่ไม่ว่าหรอก
อืมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพ่อกับแม่จะไปทำงานกันที่ต่างจังหวัดเดี๋ยวพามินไปด้วยลูกสองคนต้องอยู่บ้านนะลูก
อ๋อเดี๋ยวหนูต้องทำโครงงานกับเพื่อนด้วยค่ะอาทิตย์หน้า
เพื่อนคนไหนอะลูก
แฮมมาค่ะเดี๋ยวให้ดูลูก
อืมโอเค
เพื่อนผู้หญิงค่ะ คนนี้
อืม
ต้องไปนอนหอเพื่อนด้วยค่ะ
อ๋อได้ได้ได้อ้าวอย่างนี้วุ้นก็อยู่คนเดียวเลยลูกงั้นเอางี้เดี๋ยวพ่อให้นาทิพย์มาอยู่กับลูกแล้วกันจะได้อันตราย
ไม่เอานะที่บ่นจะตาย
ไม่ได้หรอกลูกลูกอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกมันอันตราย
งั้นหนูไปนอนบ้านเพื่อนนะ
ไม่ได้อะลูก
ทำไมที่พี่แพทยังไปได้เลยอ่ะ
ก็พี่แพทเขาไปทำงานลูกเขาโตแล้วด้วย
เนี่ยนะกิฟเขามาแล้ว
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วุ้น วุ้นสวัสดีนะกิฟเขายัง
สวัสดีค่ะ
เออกิฟเดี๋ยวพวกพี่อาจจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดสี่วันกันรู้แล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะฝากดูแล
รู้แล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วนี่จะไปกันหรือยังคะ
นี่แหละเดี๋ยวจะไปกันแหละ
วุ้นตอนนี้พ่อแม่ไม่อยู่กับบ้านนะอย่าดื้ออย่าซนรู้ไหมอากิฟเขาสั่งให้ทำอะไรทำด้วย
รู้แล้วค่ะ
และเนี่ยจะสอบแล้วอย่าลืมอ่านหนังสืออย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์งั้นพ่อแม่ไปแล้วนะ ฝากด้วยนะกิฟ
ค่ะ
วุ้น
คะ
ทำไมไม่อ่านหนังสือ
เดี๋ยวแป๊บนึง
จะสอบอยู่แล้วนะ ทำไมไม่อ่านหนังสือล่ะ แล้วโทรศัพท์มันช่วยให้สอบผ่านได้เหรอ พ่อแม่เขาสั่งให้น้ามาดูแลวุ้นนะ อย่าดื้อกับน้าได้ไหม
ค่ะค่ะ ฮัลโหลตัวเอง เขาหิวอ่ะอยากไปกินพิซซ่า ใช่ตอนนี้มันหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ เขาก็อยากไปกับตัวเองนะแต่เขาออกจากบ้านไม่ได้อ่ะ น้าเขาขี้บ่นมากเลยอ่ะ อืม อืม อ๋อ เขาคิดถึงตัวเองนะ
เราอยากได้อันนี้
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือที่เป่าฟองอากาศอะ
มีไม่เห็นจะเคยเล่นเลย
ต่อยเหล็กนะเคยเล่นเปล่าเนี่ยอุ้ย
ไม่เคยอ่ะ
เราเคยเล่นบ่อยจะตายน่ารัก
สมัยเราเล่นแต่รถนี่
เหรอไหน
ชอบเก็บสะสมรถไงชอบรถ
เราไม่รู้จักเรื่องรถเลยอ่ะผู้ชายเขาชอบเล่นกัน แล้วนิกชอบคันไหนเหรอ
ชอบคันใหญ่มากกว่า นี่ไง
เหรอ
รถบังคับ
อ๋อ เราไม่รู้เรื่องรถเลยอ่ะ อืม นี่กี่โมงแล้วเนี่ย นิกเย็นแล้วอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออกลับไปติวหนังสือกันเถอะ
โอเคป่ะ
โอเค
พ่อ
อืม
ว่างไหม
ว่างอยู่
เนี่ยพี่ฉันมีอะไรจะบอก
เออแล้วที่พี่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดกันอ่ะ วุ้นเป็นไงบ้างอ่ะวุ้นดื้อไหม
ดื้อมากพี่ ข้าวก็กินไม่ตรงเวลา งานบ้านก็ไม่ทำ บ้านสกปรกมาก
อืม
รู้อ่านหนังสือสอบบ้างไหมเนี่ย
ไม่อ่านเลยมัวแต่เล่นโทรศัพท์คุยโทรศัพท์อยู่ด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องลงไปจัดการซะหน่อยแล้วจะสอบแล้วไม่อ่านได้ไง
ใจเย็นๆแม่
เออแล้วที่บอกว่ามีเรื่องจะบอกเรื่องอะไร
วุ้นคุยโทรศัพท์กับผู้ชายตอนกลางคืน
วุ้นคุยโทรศัพท์กับผู้ชาย เนี่ยจะเอายังไงกับลูกเนี่ย
อ่าแม่ก็ใจเย็นๆอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
แล้วรู้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นน่ะใคร
ไม่รู้พี่
วันนั้นไปรับวุ้นที่โรงเรียนเห็นวุ้นเดินกับเพื่อนผู้ชายพอถามวุ้นก็บอกเป็นตุ๊ด เนี่ยแบบเนี้ยต้องไปดูซะหน่อยแล้วมั้งที่โรงเรียนเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้าง
คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
วุ้นเนี่ยยิ่งดื้ออยู่ในบรรดาลูกสามคนเนี่ยวุ้นไม่เอาไหนที่สุดเลย วันไหนจะจะไปดูที่โรงเรียนจริงๆนะเนี่ย
แล้วแต่แม่แล้วกัน
เดี๋ยวต้องลงไปคุยกับวุ้นหน่อยละงั้นก็ไม่กวนพ่อละ
โอเค
กลางวันกินข้าวอะไรวะ อ๋อข้าวมันไก่ โอ้ไม่ร้อน
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยเปล่านะวุ้นนี่ไม่มีอะไรหรอกนี่แค่เพื่อนร่วมห้องเราเฉยๆเขาไม่ได้โกหกพูดความจริงนะ
ตัวเองโกหกเขาเหรอ
เฮ้ยอะไรโอ๊คมึงเป็นแค่เพื่อนเฉยๆตัวเองเชื่อเขานะจริงๆนะเป็นแค่เพื่อน เฮ้ยวุ้นไปไหนรอก่อน
เมื่อเช้าคืออะไรอ่ะ
ตัวเองขอโทษ
ตัวเองโกหกเขาเหรอ
เขาไม่ได้โกหกนะ ขอโทษจริง
ตัวเองก็รู้ว่าเขาไม่ชอบพี่คนนั้นอ่ะ
ๆขอโทษที่หลังจะไม่ทำอีกแล้ว
ขนาดตัวเองผมไม่รู้จักไง
ขอโทษพี่ไปแล้ว
ตัวเองหลอกเขามาตลอดใช่ปะ
ตัวเอง
ตัวเองเป็นเกย์อ่ะ
ตัวเองไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ
พอเหอะ เลิกกัน
ตัวเองขอโทษ
วุ้น
แม่
แม่ใจเย็นก่อน
เอาแม่ครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
เอากองไว้ตรงนั้นอ่ะ วุ้นทำแบบนี้ได้ยังไง
หนูขอโทษ
วุ้นแอบมีแฟนได้ยังไงแม่สั่งแล้วใช่ไหมว่าห้ามมี
ตอนแม่เรียนแม่ก็ไม่เคยมีแฟนหรือไง
วุ้นพูดแบบนี้กับแม่ได้ยังไง
แม่เด็กมันก็ต้องมีบ้างใจเย็นๆก่อน
เพราะพ่อให้ท้ายลูกอย่างนี้ไงลูกถึงเป็นแบบเนี้ย
แล้วทำไมพี่เมย์กับพี่แพทมีได้อะ
พี่เขาโตแล้วไงลูก
แล้วหนูยังไม่โตเหรอ
ลูกเพิ่งจะอยู่มสามเองยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย
นายมายุ่งกับลูกสาวฉันได้ยังไง
ขอโทษครับ
อย่ามายุ่งกับวุ้นเส้นอีก
แม่ทำแฟนหนูทำไมอะ
วุ้นทำงี้กับแม่เขาได้ไงผลักแม่ทำไม
ตบแฟนหนูนะพ่อ
แล้วมาผลักแม่เขาได้ไงมันเป็นใครฮะ มันเป็นใคร
วุ้นกลับบ้าน
หนูเจ็บ
แล้วมึงนะอย่าให้กูเห็นมึงยุ่งกับลูกกู
ครับขอโทษครับ
มานี่
นี่
ออกมาแล้วเหรอ
อืมสุขสันต์วันเกิดนะวันนี้วันเกิดนิกอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เอง
เฮ้ยมันของที่เราไปดูนั้นนี่หว่า
ก็เห็นว่านิกอยากได้หนูบ่นอยู่
สวยดีอ่ะเราก็ชอบนะ
อืม
เฮ้ยงั้นเดี๋ยววันนี้ไปกินเส้นกันดีกว่าเดี๋ยวเราเลี้ยงเองไป
ไป
เรื่องมามีอะไรเหรอ
มิ้นวันนั้นเราขอโทษ ที่วันนั้นเราสนใจเล่นแต่เกมไม่สนใจมิ้นเลย
แล้วแน่ใจได้ไงว่าจะไม่ทำอีกอ่ะ
เราสัญญา
ก็ได้
ฮัลโหลไอ้แม็กเหรอ มึงจำได้ปะกูบอกจะจัดการไอ้พีทให้ ว่าเราไม่ต้องทำอะไรมันแล้วว่ะ เอ้านี่มึงยังไม่รู้เหรอ เลิกกับวุ้นไง เออเข้าทางอ่ะดิ อืมอืมแค่นี้แหละเราเจอกัน
เออแม่เราวุ้นล่ะ
วุ้นไปรับเกียรติบัตรเดี๋ยวก็มามั้ง
อ๋อ เราคนอื่นนะแม่
นั่นไงแพตตี้เดินมาพอดีเลย
อ๋อ
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะนี่นี่พ่อกับแม่เรานะ
สวัสดีครับ
นี่นิกกี้ที่บอกเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะเพื่อน
แฟนปะเนี่ย
เพื่อนสนิทค่ะ
แล้วมิ้นท์เหรอลูก
มิ้นบอกอยู่โรงอาหารค่ะเดี๋ยวก็มาค่ะ
แม่
อ๋อมิ้น
สวัสดีครับ
แม่ละวุ้นอ่ะ
วุ้นรับเกียรติบัตรอยู่ตรงหน้าเสาธงเดี๋ยวมาแล้วแหละ
แม่หนูได้เกียรติบัตรแล้ว
เป็นเด็กมปลายแล้วไหนดูสิ เออไปเดี๋ยวถ่ายรูปครอบครัวเลยถ่ายให้หมดทุกคนเลยเนี่ย
ลุงคะถ่ายรูปให้หนูหน่อย
ได้ครับ ขยับที่ชิ้นนะครับ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ครับลุง
เด็กมปลายแล้วอ่ะตั้งใจเรียนนะลูก
ตั้งใจเรียนลูก
เก่งมากเลยเนาะ
ตัวเองทำไมเมื่อคืนต้องนอนก่อนด้วยอ่ะ
เขาง่วงอ่ะ
โอ้ยงอนแล้ว
งอนเดี๋ยวเขาแหวน
จริงเหรอเอ้ยไม่งอนก็ได้เอ้ยไม่งอนแล้ว
อ้าวพ่อแม่ไปไหนคะ
อ๋อแม่เขาไปทำงานลูกไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเขามีทำงานรอบเช้า
อ๋อโอเคค่ะ
เออวุ้นอาทิตย์หน้าสอบไม่ใช่เหรอ ใช่ แล้วไม่อ่านหนังสือไงหนูก็อ่านแหละ